คุณผู้ชมครับวันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับมางาน Motor Expo 2024 ที่เมืองทองนะครับจริงๆเนี่ยเดินมาหลายบูธแล้ว แต่ว่าบูธที่ผมชอบและก็ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆของ Triumph ครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันดูหน่อยนะครับว่าคอลเลกชันล่าสุดในปีนี้เนี่ยที่ทิ้งท้ายเนี่ยมีคันไหนน่าสนใจบ้าง มีอะไรบ้างนะฮะแต่ที่แน่ๆเนี่ยด้านหลังที่เห็นมีอยู่ 2 รุ่นนะฮะ Street Twin 900 กับ Speed Twin 1,200 นะครับ2ตัวนั้นเนี่ย แตกต่างอย่างชัดเจนไม่เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็รวมถึงคอลเลกชันที่เรียงรายด้านหน้านี้ทั้งหมดนะครับอันนี้ชัดเจนนะเขียนว่า Icon Edition นะครับเดี๋ยวให้กล้องมาดู เห็นไหมฮะ ดูความสวยของเขาครับ Icon Edition เป็นสีพิเศษที่ทำสำหรับปีนี้โดยเฉพาะเท่านั้นนะครับนี่ฮะมีทั้งสีดำนะครับสีเงินตัดกันแล้วก็เส้นสีทองที่เห็นเนี่ยนะครับอันนี้เป็นงานพู่กันงาน handmade นะครับเดินเส้นโดยใช้มือแบบทำแบบพิถีพิถันมากครับแล้วก็สังเกตดูโลโก้นะฮะตัวนี้เป็นโลโก้คลาสสิกฮะเพื่อนๆที่ Triumph เคยทำขึ้นมาแล้วเนี่ยประมาณ100 กว่าปีที่แล้วและในคอลเลกชันนี้นะครับที่เป็น Icon Edition เขาก็ได้เอาโลโก้เนี่ยเอามาใส่อยู่ในคอลเลกชันนี้ด้วยสวยงามมากๆฮะดูครับคันนี้อยู่ใน Triumph Bubble นะครับซึ่งใครที่มี Bubble อยู่แล้วนะครับอยากจะมีตัวพิเศษเก็บสะสมไว้ก็คอลเลกชันนี้ก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูเรื่อยๆนะครับว่ามีตัวไหนบ้างครับ Speed Twin 1,200 นะครับ ใครที่เล่นตัวนี้อยู่นะตั้งแต่ตัว gen แรกที่ผลิตออกมาตอนนั้นเนี่ยปีประมาณ 2019 แล้วก็อันเนี้ยน่าจะเป็น gen 3 ละเป็นตัวล่าสุดเลยนะครับซึ่งมีความแตกต่างจากตัวเดิมค่อนข้างเยอะนะครับราคาอาจจะ up ขึ้นไปหน่อยประมาณ 5-6 หมื่นประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าของที่ได้เนี่ยไล่มาดูครับโช้คหน้านะครับปั๊มเบรกดูครับผมไล่แบบเร็วๆนะครับ เยอะมากๆนะครับโช้คหลังก็ไม่เหมือนนะฮะโช้คหลังก็จะเป็น Öhlins ละนี่ตัวนี้ฮะ นี่นะครับ พวกฝาครอบข้างต่างๆรายละเอียดนะครับพวกฝาครอบกันแข้งพวกนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับผมแล้วก็สีก็พิเศษด้วยเดี๋ยวให้กล้อง insert ไปนะครับโอ้โหดูฮะอันนี้จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีตัดขาวแล้วเขียนว่า RS ชัดเจนนะครับ Speed Twin 1,200 RS คือเขาบอกว่าถ้าหากว่าใครที่ขับพวก Triton R อยู่เนี่ย ที่เป็นตัว RS เนี่ยมันก็จะเป็นตัวพิเศษละแต่ว่าทาง Triumph บอกมาแล้วนะครับว่าตัวที่เป็น Triton R เนี่ยไม่ได้ทำแล้วนะครับเขาทำตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ที่พิเศษขึ้นไปอีกเนี่ยซึ่งเขาจะมี ทำเป็นเขาเรียกเป็นทรงคาเฟ่ได้ด้วยมีแฮนด์จับโช้คอะไรพวกนี้แถมมาอยู่ในชุดนี้ด้วยนะครับในราคาพิเศษในงานนะครับอันนี้เบาะเนี่ยก็ให้เป็นเบาะตูดมดแบบนี้มาเลยเห็นไหม สวยมาก นะครับหน้าปัดนี่จะไม่เหมือนเดิมนะครับเห็นไหม หน้าปัดปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์ตัวบนก็ไม่เหมือนเดิม ลองดูฮะสามารถที่จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับโอ้โห Speed Twin 1,200ครั้งนี้นี่จัดเต็มมากๆอ่ะฝาถังเพื่อนๆดูฮะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับอีกแบบหนึ่งละแต่ว่าเป็นฝาดีดเหมือนกัน อันนี้อ่ะด้านบนอย่างนี้นะครับเปิดล็อกได้แล้วก็ รูปแบบของถังน้ำมันนะ ก็ไม่เหมือนเดิมนะครับเขาก็จะมีเว้าด้านหน้าลักษณะแบบนี้นี่ โอ้โหหล่อเลยอ่ะอยากจะได้รถเครื่อง 1,200 นะครับเป็น modern classic แล้วก็เน้นความแรงขี่สนุกนะครับต้องคันนี้เลยอ่ะมาดูฝั่งนี้ฮะลืมบอกไปฮะ ดูฮะ Triumph ให้ตัวนี้มาด้วยนะฮะ นี่เป็น Quick Shift นะครับ เปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องบีบคลัตช์นะฮะตัวนี้มีประโยชน์มากเวลาขึ้นเขาลงเขาขับสนุกฮะตบเกียร์ change เกียร์ตบไปได้เลยฮะงัดเกียร์ขับมันมากๆฮะโอ้โหดู ชอบหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองขึ้นคร่อมให้ดูนะครับมา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบ Triumph แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปแบบคลาสสิกจ๋าเหมือนพวก T100 หรือว่า T120 นะฮะตัวนี้เป็น modern classic ที่ยัดเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเอาไว้ให้แบบเต็มๆครับราคานี้ไม่ต้องไปแต่งแล้วครับแบบนี้หล่อเลย ตามมาครับคันนี้ฮะ 1,200ตัวนี้เป็นตัว X นะเพื่อนๆคงเห็นกันอยู่แล้วนะราคาทั่วๆไปเนี่ยอยู่ประมาณ 590,000 กว่าบาทแต่ว่าถ้าเป็นสีพิเศษก็เพิ่มมาอีกประมาณ 28,000 นะครับ ก็เนี่ยฮะ Icon Edition ครับผมเป็นโทนสีดำตัดกับสีออกสีบอลสีเทานะครับแล้วก็เดินเส้นสีทองนี่ฮะ เมื่ออยู่ใน Scrambler X ก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับนี่ โอเค ทีนี้มาดูกันนะครับใน T120 ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมมากๆสุดๆนะครับไม่ว่าจะขี่เดิมๆคลาสสิกหรือว่าเอามา custom แบบที่ผมทำอยู่นะครับตัวนี้เป็น Bonneville T120 Icon Edition เหมือนกันนะครับออกมาโทนแบบนี้เนี่ยเข้ากับรถแบบสุดๆนะฮะตัวนี้เน้นเป็นเครื่องที่ไม่ใช่ตัว Black นะฮะเป็นเครื่องสีเงินล้อเงินนี่ ผมว่าสวยมากเลยนะเนี่ยหล่อจริงๆคือเดิมๆแบบนี้ไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วครับ ดูฮะ โอ้โห หล่อ น่าขี่มากๆนะอยากจะให้มาดูคันจริงในงานนะครับแล้วก็กับราคาโปรโมชั่นที่เขาจัดไว้ให้แต่ผมว่าโอ้โหดูฮะ ส่วนทรงรถต่างๆตัวนี้เป็นตัวเป็น Euro 5 แล้วด้วยนะครับล้อจะเป็นล้อเนี่ยฮะขอบเป็นอลูและน้ำหนักเบาได้เบรก Brembo นะครับ ความคลาสสิกดูฮะ หล่อมากไม่ต้องแต่งเลยฮะ โลโก้อย่างที่บอกไปนะครับนี่โลโก้เนี้ยเขามีมานานแล้วนะเป็น100 ปีนะครับเอามาลงอยู่ในคอลเลกชันแบบนี้ฮะ สวยย้อนยุค ปนกันมีความหลากหลายลงตัวมากครับเป็นอีกหนึ่งสีฮะ Speed Twin 1200 RS นะครับเมื่อกี้เห็นเป็นสีดำอันนี้ออกเป็นสีส้มนะครับตัดลวดลาย RS แบบนี้นะครับ สวยไหมฮะลองตัดสินใจดูนะครับใครที่อาจจะรู้สึกว่า T100 หรือว่า T120 เนี่ยมันดูคลาสสิกเกินไปอยากจะเป็นโมเดิร์นคลาสสิกอยากจะมีความแรงซ่อนอยู่แล้วก็ของแต่งให้มาจากโรงงานแบบเต็มๆก็แนะนำฮะ เป็นตัวนี่ก็ได้ฮะ Speed Twin 1200ครับโอ้โห แต่อยากจะบอกว่าตัวนี้ราคาจะสูงกว่าตัวเก่าอยู่นะฮะพอสมควรเลยประมาณ 5-6 หมื่นได้แต่ของที่ได้มานั้นเนี่ยโอ้โหถ้าแต่งเองเนี่ยราคามากกว่านี้แน่นอนฮะ สวยมาก มาดูคันนี้ฮะต้องบอกว่าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Speed Twin 900 นะฮะที่อาจจะไม่ได้ชอบคลาสสิกจ๋าแต่อยากจะได้เทคโนโลยีแล้วก็ความโมเดิร์นคลาสสิกลงไปในราคาที่จับต้องได้นะครับไม่ถึง 400,000 บาทไม่ถึง 400,000 นะฮะแต่ได้ความใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็โอ้โหคือ Triumph เนี่ยไม่มีกั๊กให้แบบเต็มๆมาทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นถังรูปแบบใหม่สีแบบใหม่ถ้าเป็นต่างประเทศสีอย่างเงี้ยต้องเพิ่มตังค์นะแต่ที่ประเทศไทยไม่ต้องนะครับโช้คหน้าโอ้โหดู upside down ฮะ Malossi นะครับเบรก ล้อแม็กนี่ให้แบบนี้อยู่แล้วนะครับนี่ฮะเครื่อง 900 ซีซีนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเป็น HT High Torque นะครับผม ตัวนี้ไม่มี Quick Shift เนาะไม่มีนะครับผมโช้คหลังดูฮะให้ sub tank นี่โอ้โหดูคุ้มค่ามากๆนะครับเบาะเป็นแบบนี้นะครับคือคันนี้ถ้าคนชอบ ซิ่งซิ่งนะครับในราคาที่จับต้องได้ 900 ซีซี feeling ของการขับขี่เนี่ย ไม่เหมือนกับ T100 นะคนละแบบอันนี้จะจี๊ดจ๊าดกว่านะครับแล้วก็ถ้าหากว่าซื้อไปจะไปแต่งเพิ่มหรือว่าไป custom เพิ่มเนี่ยดูทรงแบบนี้ก็ไม่ยากนะฮะหน้าจอก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับพวกชุดไฟหน้าต่างๆไม่เหมือนเดิมนะครับบังโคลนหน้าก็ไม่เหมือนเดิมนะฮะดูมีรายละเอียดดูซิ่งขึ้นนี่ฮะ โดยรวมสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้น Triumph แล้วมีงบไม่เกิน 400,000 บาทนะฮะอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะฮะสำหรับเพื่อนๆ ที่จะมาเล่นตัวนี้นะฮะ 270 คันนะฮะจากทั่วโลกแล้วก็อยู่ในไทยเนี่ยแค่ 2 คันเท่านั้นนะครับกับ Triumph ตัวนี้นะครับที่ collab กับนาฬิกา Breitling นะฮะ โอ้นี่ฮะเห็นไหมฮะคันนี้เป็นคันที่ 011 นะครับทับ 270 นี่คือ 270 คันทั่วโลกราคานะครับ เกือบเกือบ1.2 ล้านมีทอนนิดหน่อยนะครับโอ้โหหล่อมากๆ Speed Triple 1200 RR ครับผมเป็นคอลเลกชันพิเศษนะครับมีรายละเอียด detail ต่างๆนะครับ ใครอยากจะมีสะสมเอาไปจอดไว้ที่บ้านนะฮะหรือว่าเป็นคอลเลกชันเก็บสะสม ซื้อได้เลยฮะคันนี้ฮะคันนี้ยังไม่มีเจ้าของด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะ ใครมีงบถึงประมาณ1.2 ล้านนี่จัดได้เลยครับ หล่อมาก นี่ โอ้โหเอางี้ดีกว่าความสวยแบบนี้นะครับถ้าหากว่าอยากมาเห็นคันจริงก็ มาดูในงานได้เลยครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความพิเศษนะครับของ Triumph ในปี 2025 โดยเฉพาะสีพิเศษที่ผมพูดขายในปีนี้เท่านั้นนะฮะถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยครับใครที่ชอบคอลเลกชันนี้ก็เตรียมสะสมไว้ได้เลยครับ